สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับวิธีที่อังกฤษเนี่ยนะครับผมใช้ในการตอบโต้ต่อสู้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดเยอรมนีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเรียกได้ว่าวิธีนี้เนี่ยนะครับผมมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเราไม่ได้จะมาพูดกันถึงอาวุธลับเทคโนโลยีใหม่หรือว่ากลยุทธ์ทางการทหารแต่อย่างใดเพราะสิ่งนี้เนี่ยนะครับผมสิ่งที่อังกฤษเอามาใช้มันคือแครอทนั่นเองนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าแครอทเนี่ยเป็นชื่อลับหรือเปล่าเป็นฉายาของนักบินที่เป็นเสืออากาศหรือว่าชื่อของโปรเจกต์ลับอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแครอทก็คือไอ้ผักสีส้มๆที่กระต่ายชอบกินเนี่ยแหละถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแครอทเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับการศึกการสงครามเกี่ยวอะไรกับการที่เอามาใช้ต่อสู้กับเครื่องบินรบของเยอรมนีด้วยล่ะเออนั่นน่ะสิอยากรู้กันใช่ไหมครับถ้าเกิดอยากรู้ยังไงเนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังเนี่ยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามีกลุ่ม Facebook ของเราแล้วนะครับผมชื่อว่ากลุ่ม History World โลกประวัติศาสตร์ถ้าใครนะครับผมมีเรื่องอะไรสงสัยอยากถามหรืออยากแชร์เป็นข้อมูลสาระความรู้หรือเรื่องอะไรก็ตามเป็นมีมก็ได้นะครับก็สามารถเข้าไปร่วมจอยแล้วก็ร่วมแชร์กันได้เลยตอนนี้เนี่ยโอ้โหกลุ่มเรียกได้ว่ากำลังคุยกันสนุกสนานเลยนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปจอยกันได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ในคอมเมนต์และ description ข้างล่างนี้นะครับโอเคนะครับผมกลับมาที่เรื่องราวของเรากันเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าวิธีอะไรที่อังกฤษเนี่ยใช้แครอทในการตอบโต้กับเครื่องบินรบเยอรมนีกันนะครับผมในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ฝั่งเยอรมนีเนี่ยได้ยึดทวีปยุโรปส่วนใหญ่ไปได้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับหรือว่าประเทศแถบเบเนลักซ์นั่นก็คือพวกเบลเยียมลักเซมเบิร์กเนเธอร์แลนด์เป้าหมายต่อไปที่เยอรมนีเนี่ยจำเป็นต้องพิชิตเลยเนี่ยมันก็คือเกาะบริเตนนั่นเองนะครับปฏิบัติการโจมตีอังกฤษเนี่ยเลยได้เริ่มขึ้นนะครับผมมันคือการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดเข้าไปถล่มนะครับผมเป้าหมายพลเรือนเป้าหมายทางทหารนะครับผมเรียกได้ว่าโจมตีอังกฤษทางตอนใต้ด้วยเครื่องบินรบหรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อปฏิบัติการบลิตซ์นั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมเมืองต่างๆในอังกฤษเนี่ยก็เสียหายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะนะครับผมเมืองหลวงอย่างลอนดอนการโจมตีเนี่ยเกิดขึ้นทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็นกลางคืนเลยแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวทางการเนี่ยนะครับผมเลยได้บอกให้ประชาชนเนี่ยปิดไฟตอนกลางคืนเพราะว่าถ้าเกิดทุกบ้านเนี่ยเปิดไฟกันหมดเนี่ยนะครับเครื่องบินทิ้งระเบิดเยอรมันเนี่ยจะสามารถมองเห็นแล้วก็ทิ้งระเบิดได้ถูกจุดแต่พอปิดไฟหมดเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเมืองเนี่ยจะมืดสนิทเลยถูกไหมพอเมืองมันมืดเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นการยากต่อนักบินไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเยอรมนีและฝั่งของอังกฤษนั่นเองในจุดนี้เนี่ยแหละครับผมที่แครอทเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวในการต่อสู้ทางอากาศครั้งนี้เพราะว่านะครับผมทางการเนี่ยได้ทำการโฆษณาออกวิทยุนะครับผมประกาศออกไปว่ารณรงค์นะครับผมให้ชาวเมืองและทหารอังกฤษเนี่ยกินแครอทเยอะๆเพราะอะไรกันทำไมถึงต้องกินแครอทเยอะๆด้วยคำตอบก็คือนะครับผมแครอทเนี่ยมันเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะครับโดยเฉพาะนะครับผมในเรื่องของสายตาเพราะแครอทเนี่ยมีสารเบต้าแคโรทีนที่ร่างกายเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนมาเป็นวิตามิน เอ และวิตามิน เอ เนี่ยมันมีสรรพคุณอะไรล่ะครับ มันมีสรรพคุณในการบำรุงรักษาสายตานะครับผมและทำให้สามารถใช้สายตาในเวลากลางคืน หรือว่ามองเห็นในเวลากลางคืนเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงรักษาอาการตาพร่ามัว และโรคตาบอดกลางคืนได้อีกด้วยนะครับสำหรับพลเรือนแล้วเนี่ยนะครับผมการกินแครอทเนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในเวลากลางคืนได้โดยที่ไม่มีแสงสว่าง ก็คือสามารถเดินไปไหนมาไหนสัญจรได้โดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ ส่วนสำหรับทหารเนี่ยก็คือสามารถเอาไว้ใช้บำรุงสายตาไว้ต่อสู้กับข้าศึกในเวลากลางคืน โดยเฉพาะหน่วยป้องกันทางอากาศ และเหล่านักบินนั่นเองและหลังจากที่ทางการเนี่ยนะครับผมได้สนับสนุนประชาชนให้บริโภคแครอทมากขึ้นแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเห็นผลเร็วจัดกองทัพอากาศอังกฤษเนี่ยสามารถยิงเครื่องบินของเยอรมนีได้มากขึ้นนะครับมีตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนเลยเนี่ยนะครับผมคือเสืออากาศแห่งกองทัพอากาศอังกฤษอย่างเรืออากาศเอกจอห์นคันนิงแฮมหรือฉายานะครับผม Cat's Eye หรือที่แปลเป็นไทยว่าตาแมวเนี่ยก็ได้ทำสถิตินะครับผมยิงเครื่องบินของเยอรมนีตกได้ถึง ยี่สิบ ลำในคืนเดียวเท่านั้นนะครับและเหตุการณ์เอสของเขาเนี่ยนะครับผมก็เกิดในเวลากลางคืนด้วยหลายคนฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็เกิดสงสัยนะครับผมว่าเฮ้ยแค่กินแครอทแค่นั้นเนี่ยทำให้สามารถสอยเครื่องบินของเยอรมนีได้ ยี่สิบ ลำในคืนเดียวเลยเหรอโอ้โหมันฟังดูเวอร์มากๆเลยนี่ผักขมของป๊อปอายหรือเปล่าเนี่ยฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยแสดงว่าการกินแครอทของทหารมัน work จริงๆงั้นเหรอปรากฏว่านะครับผมไม่ใช่อย่างที่คิดเลยเรื่องแครอททั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับผมมันเกิดขึ้นจริงนะก็คือมีการออกอากาศให้กินแครอทกันจริงๆแต่กลายเป็นว่าการสนับสนุนให้คนกินแครอทให้ทหารกินแครอทนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงกลลวงเอาไว้หลอกเยอรมนีเท่านั้นนะครับเหตุผลที่อังกฤษเนี่ยนะครับผมสามารถสอยเครื่องบินรบของเยอรมนีร่วงได้มากขึ้นมันเป็นเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ นะครับเฮ้ย เอ ไอ อะไรยุคนั้นมี เอ ไอ แล้วเหรอมีคอมใช้แล้วเหรอ เอ ไอ ที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่ Artificial Intelligence หรือว่าพวก Siri Alexa อะไรนะครับผมอันนั้นเนี่ยมันใหม่เกินไป เอ ไอ ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือ Airborne Interception Radar นะครับผมหรือว่าเรดาร์สกัดกั้นทางอากาศนั่นเองในตอนนั้นเนี่ยอังกฤษนะครับผมได้สามารถพัฒนาเรดาร์ป้องกันทางอากาศออกมาได้สำเร็จและก็สามารถตรวจจับตำแหน่งของเครื่องบินเยอรมนีได้แม้ในเวลากลางคืนที่ไม่มีแสงสว่างนั่นเองนะครับซึ่งในการเผยแพร่เรื่องแครอทเนี่ยนะครับผมก็มีไว้เป็นฉากบังหน้านะครับไม่ให้เยอรมนีล่วงรู้ถึงอาวุธลับที่พวกเขาเพิ่งจะสร้างกันเสร็จนี่เองแล้วถ้าถามนะครับผมว่าทางเยอรมนีเนี่ยหลงกลนะครับไอ้ propaganda แครอทนี้หรือเปล่านักประวัติศาสตร์หลายคนก็เชื่อนะครับว่าเยอรมนีเนี่ยไม่ได้เชื่อหรอกไอ้เรื่องแครอทอะไรเนี่ยเพราะทางเยอรมนีเองเนี่ยนะครับผมก็ได้พัฒนาเรดาร์ของตัวเองเหมือนกันแล้วก็สามารถผลิตออกมาได้สำเร็จนะครับผมหลังจากอังกฤษเนี่ยไม่นานแต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยนะครับผมไอ้การสนับสนุนให้ประชาชนกินแครอทเนี่ยมันก็มีผลประโยชน์ทางอ้อมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือ ในช่วงเวลาสงครามเนี่ยนะครับอาหารการกินต่างๆเนี่ยก็จะเกิดสภาวะที่ขาดแคลนได้การที่ให้ประชาชนเนี่ยกินแครอทหรือผักเยอะๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการสนับสนุนนะครับผมให้ประชาชนเนี่ยสามารถปลูกผักสวนครัวแล้วก็ใช้บริโภคได้เองซึ่งมันก็เกิดขึ้นในอังกฤษจริงๆในช่วงนั้นนะครับผมบ้านไหนที่มีสวนเนี่ยก็ได้ทำการปลูกผักต่างๆที่มันขึ้นง่ายนะครับผมเอาไว้ใช้บริโภคในครัวเรือนยกตัวอย่างเช่นแครอทมันฝรั่งฟักทองมะเขือเทศนะครับผมและอื่นๆอีกมากมายเพราะเรียกได้ว่าการผลิตของเกาะอังกฤษเองเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยนะครับผมมันไม่สามารถผลิตได้มากพอเลี้ยงปากท้องประชากรจำนวนมากมายขนาดนั้นที่อยู่บนเกาะได้อังกฤษเนี่ยต้องพึ่งการค้าจากประเทศอื่นๆทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศในเครือคอมมอนเวลท์ในการส่งสินค้ารวมถึงอาหารต่างๆเนี่ยนะครับผมมาเพื่อหล่อเลี้ยงคนในเกาะซึ่งทางเยอรมนีเนี่ยก็ร่วงรู้จุดนี้ดีนะครับผมเลยใช้กลยุทธ์ในการส่งเรืออูโบ๊ทหรือเรือดำน้ำเนี่ยไปทำลายเรือสินค้าของอังกฤษที่คอยนำเสบียงอาหารมาส่งทำให้อาหารการกินต่างๆเนี่ยมันขาดแคลนเพราะฉะนั้นนะครับผมจะบอกว่าทางยุทธวิธีแล้วเนี่ยการนำแครอทมาใช้สนับสนุนในการรบก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียวนะครับต่อให้หลอกพวกเยอรมนีไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยฝึกกินผักแล้วก็ปลูกผักมากินเองได้นอกจากนี้ประโยชน์ของแครอทเนี่ยมันก็มีดีอย่างที่ว่าไว้จริงๆนั่นแหละครับท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมการใช้แครอทในการต่อสู้กับกองทัพอากาศเยอรมันถ้าชอบเรื่องราวนี้ยังไงเนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราหน่อยนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามี Facebook กันแล้วก็สามารถไปกดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับผมลิงก์จะอยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ